อ้าวสดใสน่ารักละมุนมากละมุนเหมือนกับ downy ประเทศไทยเลยนะพี่ชมครับน้องแอบิเกลยินดีด้วยนะครับ กับบทบาทการเป็น brand ambassador นะครับ ดูสิเห็นไหมสดชื่นขนาดนี้ ตื่นเต้นนะอยู่หลังเวทีเนี่ยพร้อมจะออกมาพบเจอแฟนๆตลอดเวลาเลยจริงๆนะอยากจะออกมาตลอดเลยนะครับผมไหนใครมารอเจอแอบิเกลครับบอกแอบิเกลหน่อยโบกมือหน่อยเร็วโบกมือ โบกมือเรียกแอบิเกล เจ๊เกลชอบเจ๊เกลชอบ โอเคอ่ะเดี๋ยวเชิญนะครับ นะคะ เดี๋ยวเชิญเจ๊เกลเชิญพี่ชมครับ เดี๋ยวเราพูดคุยกันสบายๆแบบนั่งคุยนะครับ เออกองเชียร์ก็สู้ตายเว้ยอ่ะกองเชียร์แอบิเกลอยู่ไหนครับมาหน่อยไมโครโฟนมาถึงเรียบร้อยนะครับ
กี้อะไรนะคะน้อง
เกลอยู่ในทางด่วน
น้องบอกว่าน้องอยู่บนทางด่วนเมื่อกี้ ค่ะ
ขอโทษที่ให้รอน้องรีบมาแล้วจริงๆนะฮะ
ค่ะ ไม่ใช่เขาหมายถึงป้ายโฆษณาเขาอยู่ที่ทางด่วน
อ๋อ น่ารักนะฮะอ่ะพี่ชมครับ ให้พี่ชมได้ทักทายทุกๆคนก่อนเลยก็แล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีทุกๆคนนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มารอน้องเกลวันนี้นะคะก็ทราบมาว่าบางคนก็มารอแบบหลายชั่วโมงก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะขอเสียงกรี๊ดให้ตัวเองหน่อยได้ไหมคะคนที่มารอ ขอบคุณค่ะน้องเกลขอบคุณแฟนๆแล้ว
อ่ะและทีนี้ครับพี่ชมครับความรู้สึกของการได้รับบทเป็น brand ambassador ของ downy อย่างต่อเนื่องความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ดีใจค่ะจริงๆก็ดีใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะที่ downy เลือกเราให้มาอยู่ในครอบครัวนะคะก็ปกติก็เป็นลูกค้ามายาวนานอยู่แล้วแล้วก็ เราก็อยู่ด้วยกันมานานมากจน นะจนมีน้อง <laughs> ก็ขอบคุณค่ะที่ยังได้รับความไว้วางใจค่ะค่ะ
รวมถึง สำหรับ ฮัลโหลแอบิเกล หนูว่าไง
ไม่ใช่วันเกิดน้องลูกวันนี้เรามาอีเวนต์ค่ะ
downy หอมๆค่ะ downy หอมๆนะคะ
วันนี้น้องใส่ชุดอะไรมาคะ
เก็บตับ ดาวนี่มา
ใส่ชุด downy มา
ใส่ชุดปรับผ้านุ่ม downy มาค่ะ
น่ารักมาก ทีนี้ครับไหนๆพี่ชมพูดถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มของ downy
ค่ะ ค่ะ
รีวิวหน่อย
ค่ะ
สำหรับกลิ่นใหม่ที่วันนี้หลายๆคนน่าจะได้สัมผัสพร้อมๆกันแบบละมุนละมุนครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆก็อย่างที่บอกนะอยู่ด้วยกันมายาวนานถ่าย ตัว TVC เนี่ยมาหลายกลิ่นหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ก็มีทั้งแบบ ขอบจ๋าลูก ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ
ดาว
ปรับผ้านุ่ม downy น้องเกล
ก็อยู่มาตั้งแต่เรียกว่ากลิ่นแบบหลากหลายมาก ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพอไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เรามีน้องมีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มี downy ละมุนออกมา ซึ่งจะบอกว่าเป็นอะไรที่ happy กันทั้งครอบครัวนะคะ เพราะว่าจากที่เราเคยอาจจะเคยชอบกลิ่นที่แบบว่าเอ้ยแบบลึกลับ mystery หรือว่าแบบว่าเซ็กซี่หรูหราหน่อยอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็อาจจะแบบว่าเรื่องความที่เราต้องอยู่กับลูกตลอดเวลา ก็อาจจะต้องชอบอะไรที่แบบว่ามันมีความละมุนขึ้นอะไรขึ้น happy ทั้งครอบครัวค่ะ
ครับ
downy หอมไหมคะ
ต้องเพิ่มเสียงใหม่พี่ชมนิดนึงนะฮะแต่อยากให้ทุกคนได้ยินใกล้ๆนะครับผม downy หอมนะครับซึ่งกลิ่นนี้ที่พี่ชมบอกเนี่ยว่ามีความละมุนอ่ะ ให้แอบิเกลได้
อ๋อหนูจะถือไมค์ให้แม่ใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆโอเคกลิ่นนี้เนี่ยที่พี่ชมบอกนะครับเป็นกลิ่น downy ละมุนกลิ่นหอมละมุนจากฟองสบู่และดอกไม้
เดี๋ยวแม่พาไปสไลเดอร์เดี๋ยวเจอกัน
อยากไปสไลเดอร์มีไหมแถวนี้มีใครเห็นสไลเดอร์บ้างยัง
ค่ะอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
เล่นสไลเดอร์โอเคนะฮะทีนี้เราไปกันต่อนะ
ค่ะ หนูสไลด์ตรงนี้ไปก่อนก็ได้ลูก สไลด์ตรงนี้เลยคุณแม่ให้สไลด์ตรงนี้ได้
ลองดู เดี๋ยวมือจะทำจริง
ใช่ประมาณนั้นแหละค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
เก่งไหมฮะถ้าเก่งปรบมือให้แอบิเกลหน่อยฮะ
น้องดมสิคะอันเนี้ยหอมมาก หอมไหมคะ
หอม อบิเกลดมบ้างครับ หอมไหม หอมแหละน่าจะหอมจนแบบอึ้งไปเลย หอมจนอึ้งไปเลย พี่ชมมีวิธีการเลือกไหมว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบไหนเหมาะกับบ้านเราเหมาะกับตัวเราครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นไปตามไลฟ์สไตล์อะเมื่อก่อนแบบว่าเรายังไม่มีเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบก็อาจ ค่ะ มันโป๊ลูกมันโป๊ลูกมันโป๊
ค่ะ
มันเอามันโป๊ลูกมันโป๊
แต่สวยนะคะ ถ้าใส่คลุมไว้สวยนะคะ
โอเค
นี่โอ้รู้เรื่องพลิกเอาด้าน downy ขึ้น
ก็อย่างที่บอกมันเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์แหละค่ะก็อย่าง น้องอยากถอดใช่ไหมอ่ะถอดได้ไหม
ถอดได้ค่ะนี่ อ่ะเก็บผมหน่อยค่ะ
ค่ะก็พอแบบว่า
แค่ขี้มูกให้นิดนึง
มีน้องอะไรเงี้ยน้องเขาก็แบบว่าเด็กก็อาจจะไม่ได้ชอบกลิ่นที่แบบว่าแรงมากอะไรเงี้ยก็ต้องชอบกลิ่นที่ขาน้อง
เห็นใคร
น้องถามว่าให้ถาม
ถามว่า
นงอยู่ไหน
นง เห็นนงยัง
เห็นนงยังเห็นนงยัง
เห็นยัง เห็น โอเคก็คือไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปจากที่เราเคยใช้
ใช
เลือก่จากหอมๆเอาละมุนละมุน
ป้าเจี๊ยบอยู่ไหนคะป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบครับป้าเจี๊ยบเช็คชื่อตอนนี้ชั่วโมงนี้
ป้าเจี๊ยบอยู่ไหนคะ ค่ะเราจะเช็คชื่อนะคะ
เช็คชื่อครับป้าเจี๊ยบอยู่ไหม
เราเลยไม่ได้รีวิวกลิ่น downy นี่ไงคะป้าเจี๊ยบอยู่นี่
ป้าเจี๊ยบอยู่นี่
น้องป้าเจี๊ยบอยู่นี่
โอเคโบกมือให้ป้าเจี๊ยบหน่อยค่ะโบกมือให้ป้าเจี๊ยบหน่อย เอ้ย นะป้าเจี๊ยบโอเคมีใครต่อไหมคะ
ทางด่วน
อันนี้คือพี่ชมกำลังแปลอยู่ใช่ไหมฮะหรือว่าอะไรฮะ
ก็ดูในรถ
เกลนั่งรถอยู่แล้วเกลก็ผ่านบนทางด่วนแล้วก็มีรูปเกลกับคุณแม่ค่ะกับน้ำยาปรับผ้านุ่ม downy ค่ะ
เกลดูจากในรถ
ใช่นั่งดูอยู่
โอ้โหค่ะ ค่ะ พี่ชมตอนเด็กๆประมาณนี้ไหม
เดี๋ยวต้องไปถามยายแต่คิดว่าไม่น่าเท่านี้
ให้ยาย confirm ให้หน่อยนะครับ การทำงานร่วมกันกับ brand ambassador ของ downy ประเทศไทยเด็กน้อยคนแรกของโลก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะอารมณ์ก็จะคล้ายๆวันนี้แหละค่ะก็จะแบบว่าลุ้นๆนิดนึงค่ะก็ เราก็ต้องเริ่มถ่ายกันตั้งแต่แบบเช้าหน่อยแล้วก็ต้องเหมือนต้อง wrap up ทุกอย่างให้
ดูค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ น้องเอาไมค์ของน้องเลยไหมเอาไหม เอาไหมเอา
ไหม ไหนลองสิลองขอไมค์ให้แอบิเกลสักหนึ่งสิ
นางจะได้
ไม่แน่อนาคตอาจจะรับบท MC พิธีกรก็ได้อ่ะไม่แน่พูดเก่งอยู่
อันนี้ของน้องนะคะน้องอยากพูดอะไรน้องพูดเลยโอเคค่ะก็จะลุ้นๆนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
มาครับ ครับ
ก็ ถือว่าโอเคค่ะค่ะ
เกลได้ยินเสียงตัวเองไหมคะลองดูได้ยินเสียงตัวเองไหม เดี๋ยวลองดังๆสิ
น้องอยากร้องเพลงไหม
เดี๋ยวลองคุยไปก่อนเดี๋ยวน้องอาจจะอยากเสริมเรื่องที่เราคุยกันพอดี
ได้
แม่ดูก่อนนะ
ใช่ค่ะแม่กับน้องเกลค่ะ
เรามาลอง อันนี้วีกำลังหาช่องไฟอยู่นะฮะ ยากเล็กน้อยเดี๋ยววีจะพยายามนะฮะ
แม่มีของแม่ค่ะน้องพูดของน้องเลยค่ะ
น้องพูดของน้องนะ เอางี้น้องลอง downy ไหมว่าหอมไหมอันไหนนะพี่ชม
น้องจะดมอันไหน
ดมไหมดมไหมดูว่าหอมไหมถ้าหอมอ่ะ บอกนะวีนะว่ามันหอมหอมหอมไหมคะ
ปัง
หอมไหมคะ downy หอมไหมคะ
ปัง
อันนี้คำตอบใช่ไหม มันพูดได้ค่ะ
ปลา
ปลาอะไรคะ ปรากฏว่าเป็น downy เอ้ยแล้วหนูว่าหอมมาก ปลากระเบน เอาไปว่าวีผิดเฮ้ยน้อง approve แล้วว่าวีผิดไม่ใช่เป็นปลากระเบน ปั๊บ มีเกมมาชวนทุกๆคนเล่นพร้อมๆกันครับ เราจะมาลองพูดคำว่า downy หอมแบบยาวๆลากยาวกันเดี๋ยวซาวมาเองนึกออกไหม เดี๋ยวพูดคำว่า downy หอมยาวๆนะยาวๆลากยาวๆเดี๋ยวซาวมาเองแล้วถ้าซาวมาเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคปะ โอเคไหม
เดี๋ยวแม่จะพูดพร้อม
พร้อมกันค่ะเจ๊เกลลองด้วย downy หอมพูดได้ไหมคะ หอมไงเป็นเสียงของลมหายใจเพราะว่าหอม นะ confirm ทุกคนครับพร้อมไหมพร้อมนะ ลองดูพร้อมกันพี่ชมพู่เล่นด้วยนะ
ได้
downy หอมนะ1 2 3 downy หอม
โอเคไหมพี่โอเคไหม
ผม happy มาก ผม happy มาก ผมสนุกมากเลย ทุกคนสนุกไหมฮะเมื่อกี้เกลเต้นสนุกไหมครับ เอาฮะ <laughs> อีกเหรอ มีเพลงอีกไหมฮะ <laughs> เกลชอบนะ แสดงว่าเดี๋ยวต้องรบกวนบิลบอร์ดตรง downy Thailand เพิ่มบิลบอร์ดนะ <laughs> เพราะว่าเกลชอบ เกลชอบ เกลเดินทาง เกลเห็น นะครับ โอเค ใครอยู่ตรงนั้น ใครอยู่ตรงนั้นค่ะ เกลถามค่ะ โอเคครับผมนะฮะ นี่คือความน่ารักนะฮะสำหรับ brand ambassador เพลงไม่มา แต่ถ้ามานะฮะ เกลพร้อม เจ๊พร้อมนะครับผมนี่แหละฮะความน่ารักละมุนนะครับของ brand ambassador ตัวน้อยของเรา ใครที่รักแอบิเกลส่งเสียงดังๆให้กับแอบิเกล เจ๊เกลเก่งมากวันนี้ high five ค่ะป่ะ นี่ high five ทุกๆคนได้ไหมฮะ โอเค โอเค เก่งมาก เก่งมาก ดึงๆนะครับ เป็นของแถมในตอนท้าย เดี๋ยวขอเชิญพี่ชมนะครับ stand up please นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ ช่วงของการถ่ายภาพร่วมกันนั่นน่ะถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เดี๋ยววีขออนุญาตหลบมาทางด้านนี้นะครับ นะฮะเจ๊เกลเชิญด้านหน้า เก่งมากค่ะ เก่งมาก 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 มีอีกไหมคะ เจ๊เกลโชว์หน่อยอะไรอ่ะ ทุกคนเจ๊เกลทำหน้าที่ brand ambassador ได้ดีไหมครับ น่ารักไหมครับ โอ้โห พี่ชม ผมว่าเซ็นสัญญาซื้อต่อ 5 ปีเลย ยังผมพูดลูกค้าไม่ได้พูด อันนี้วีพูดเองนะครับเดี๋ยวขอเชิญแอบิเกลกับพี่ชมด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวทีมงานของเราจะช่วยกันเคลียร์พื้นที่ในการถ่ายภาพร่วมกันกับผู้บริหาร